สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนจะมีเทคนิคดีๆมาแชร์กันใช่ไหมครับเฮีย
ใช่
วันนี้เป็นอะไรครับวันนี้เทคนิค
ก็เกี่ยวกับ iPhone และ iPad
อ๋อได้ข่าวว่าเพิ่งไปถอยมานี่
พอดี ไม่ใช่ผม
<laughs> แต่
ออกตัวเสียงสูง
ตัวเทคนิคสูง
<laughs> ไม่ใช่ผม
ใครล่ะผู้บัญชาบัญชา
มทหนึ่ง
เออ เมียคนที่หนึ่งเนี่ยมทหนึ่งเนี่ย
<laughs> คนเดียว
อ่ะ
ไอ้นี่ยุจัง
ได้ข่าวว่าเจ้ไปถอยมาแล้ว
ใช่ใช่ก็
แล้วก็เป็นไงต่อฮะ
แล้วคราวนี้ไอเราก็มี iPad อยู่แล้วใช่ไหมเราต้องการที่จะเอาข้อมูลจาก
อืม
iPad เครื่องของเราทั้งหมดเนี่ยไปใส่ใน
อืม
iPad เครื่องที่เราได้จากคุณแฟนมา
อืมวันนี้นะครับก็คือหมายความว่าใครที่ต้องการย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่
อุ้ยจำได้ว่าก่อนหน้านี้นะแม่งเป็นปัญหาสำหรับผมมากเลยนะ
เพราะว่าต้องใช้ผ่านคอมพิวเตอร์
ต้องใช้ iTunes ต้องแบบนู่นนี่นะโอ้โหแม่งแบบโอ้โหใช้เวลานานมาก
วันนี้มีเทคนิคดีๆใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงฮะ
ก่อนอื่นนะครับ คุณก็ต้องมี iPhone หรือ iPad ของคุณเนี่ย
อ่า
ทั้งสองเครื่อง อันนี้ผมถือว่าเป็นเครื่องใหม่สำหรับผมถึงแม้มันจะเย็นขนาดนี้
<laughs> แต่หมายความว่าเครื่องใหม่ทุกเครื่องนะครับก็สามารถย้ายได้ถูกไหม
ใช่เพราะฉะนั้นในเครื่องที่เราจำเป็นจะต้องเอาไว้โคลนเนี่ยเอาไว้
อ่า อืมอืม
ย้ายข้อมูลเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องเปล่า แล้วก็ต้องเป็นเครื่องที่เรา factory reset เอาไว้เรียบร้อยแล้วเป็น
ล้างข้อมูลเรียบร้อยแล้วเหมือนเป็นเครื่องใหม่นะครับ
ใช่ ใช่
ซึ่งอันนี้เป็นทั้ง iPad และ iPhone ได้นะ หลังจากนั้น
แล้วคราวนี้จะบอกก่อนนะ ต้องเป็น iOS 12 ขึ้นไปนะ
อ๋อ iOS 12 นะครับย้ำนะครับ12ขึ้นไปซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่ามีหลายคนอัพเป็น14หมดแล้วล่ะ
ใช่
นะครับ
อันเนี้ยผมเปิดหน้าจอเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่อง iPad ของผมเอาไว้ก่อน
อืม
จากนั้นนะครับ ผมก็เปิด เครื่อง ที่ผมจะต้องการ Copy ข้อมูล
แสดงว่าวันนี้เราไม่ใช้ iTunes ไม่ใช้สายในการเชื่อมต่อเลย
ไม่เลย
ไร้สายเลย
ใช่ไร้สายด้วยไร้มารยาทด้วย
ไม่ใช่ละ <laughs> ก็แสดงว่าใครนะครับที่กำลังจะย้ายเครื่องข้อมูลต่างๆนะครับใน iPhone iPad นะคลิปนี้มีประโยชน์มากเพราะคุณสามารถย้ายโดยที่ไม่ต้องใช้
นี่ ใช่
สายแล้วแบบไร้สายเลยง่ายมาก
นี่เห็นไหมอ่ะพี่ก๊อฟเปิดให้ดู
เปิดในส่วนของตรงนี้ครับ
ใช่ครับพอเราเปิดเครื่องใหม่ที่เราจำเป็นที่จะต้อง copy ข้อมูลใช่ไหมครับ
อันนี้คือเครื่องเก่าก่อนนะ
ใช่ อันน
อ่า
ี้คือเครื่องเก่าของเรา
อ่า
มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้
อ่า
มันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่า ให้คุณกดดำเนินการต่อหรือทำตามคำแนะนำของเขา
อืม ส่วนเครื่องใหม่ จะเป็นแบบนี้
ถูกต้องครับ
ก็เหมือนทั่วไป
ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ไม่ต้องไปเซตอะไรเลย
ปล่อยมันไว้ก่อน
ใช่ครับ
กลับมาที่เครื่องต้นทางก็คือเครื่อง
ใช่กดดำเนินการต่อนะครับ
ต้นแบบ
ปั๊บ ไปที่ในส่วนของนี้นะฮะเครื่องต้นทางเป็นอย่างนี้นะฮะ ขอกล้องสีครับ
เฮ้ยนี่มันคล้ายกับไอ้นี่เลยอ่ะ
ถูกต้องเหมือนกับ Apple Watch ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
จากนี้เราก็
ที่มีวงแหวนพิเศษ
ใช่ เราต้องเอากล้องของตัวนี้ ไป จากนั้นนะครับ ตัวนี้เขาก็จะขึ้นข้อมูลอย่างนี้ละ นะครับ
คือเอามันผ่านในการถ่ายในส่วนของรูปโลกเมื่อกี้คล้ายๆกลมๆเมื่อกี้ถ่ายปุ๊บแล้วก็คือเป็นการเชื่อมต่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ผมว่ามันจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ
ใช่ครับ
Apple Watch ก็คือผ่านบลูทูธหรือเปล่า
ถูกต้อง
เพราะว่า Wi-Fi กับบลูทูธต่างกันนะฮะ Wi-Fi เนี่ยเราต้อง
ใช่
connect ผ่านระบบส่วนกลางก่อนที่มีตัวจัดสรรแต่บลูทูธเนี่ย
ใช่ครับ
connect 1 ต่อ 1 ได้เลย
ใช่ครับอันนี้ลองดูที่ตัว
อันนี้เป็นการเชื่อมต่อ
iPad ตัวใหม่นะครับ เขาก็จะขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ
ยื่นหน้าไปด้วยยื่นหน้าไปด้วย
อันนี้ผมจะตั้งค่าภายหลังนะครับ
คือ
สร้างรหัส
ต้องสร้างรหัสผ่าน
ใช่ครับขออนุญาตผมสร้างรหัสผ่านก่อน
คือที่ป้องกันเพราะว่าเดี๋ยวแฟนแกเห็นไงแกเลยปิด กดไปก็มือสั่นไปฮะ
<laughs> จากนั้นนะครับดูที่กล้องสีนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ย เห็นไหมฮะ ถ่ายโอนข้อมูล
อ๋อนี่เขาจะบอกว่าการโอนถ่ายข้อมูล
ใช่ครับ
ประมาณนะครับ45นาที
อันนี้คือเขาบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับเรากดที่ในส่วนของถ่ายโอนจาก iPad นะครับ
นะครับเพราะเราต้องการโอนข้อมูลทั้งหมด นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็คือรวมถึงแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ
ซึ่ง
ถูกต้อง
มันต่างกับการโอนผ่าน iCloud เนี่ยมันจะไม่มีแอปบางแอป
แต่อันนี้มาทุกแอปเลยนะแม้กระทั่งในส่วนของไอ้ database ของแอปที่เราเคยมี
มีเล่นไว้
history เอาไว้อะไรเงี้ยมันก็จะมาหมดนะ
ถือว่าดีครับเพราะว่าการโอนถ่ายข้อมูลโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดผ่านในส่วนของ iCloud เนี่ย
ใช่
บางแอปที่เราไม่ไปตั้งไว้กับลิงก์กับ iCloud ก็จะไม่ทำงานนะ
ใช่ history ของไลน์ก็มานะ
ซึ่งเป็นโอกาสดีครับ
ใช่ครับเผื่อใครอยากทำลายหลักฐาน
ไม่ใช่ ป้องกันเด็ก
อันนี้ต้องรอก่อนเดี๋ยวเขา
อันนี้รอสักครู่ส่วนในอันนี้เป็นยังไงนี่ก็จะบอกว่า
ยังหมุนอยู่ครับ
ก็คือทำการในส่วนการเชื่อมต่อแล้วนะครับ
ใช่
ซึ่งข้อดีตรงนี้คือไร้สายทั้งหมดถูกไหมพี่เอก
ถูกต้องครับ
แล้วก็ใช้เวลาพอสมควร
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องให้เราใส่ในส่วนของApple ID เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็น่าจะกำลังจูนกันอยู่ พอเราใส่ Apple ID เสร็จแล้วก็ตั้งค่าอีกสัก2 step จากนั้น รออย่างเดียว
คือความสะดวกของมันก็คืออันดับแรกก็คือมันไม่ต้องวุ่นวายการหาสายต่อคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็อย่างก็คือเราสามารถเชื่อมต่อได้ตรงไหนได้เลยสมมติว่าเราได้รับเครื่องมาเป็นเครื่องใหม่อย่างสมมติว่าเราซื้อจากทางในส่วนของ
ใช่ ใช่ ใช่
shop มาแล้วเฮ้ยเราจะย้ายข้อมูลจากสมาร์ทโฟนเราหรือ iPad เราไปอยู่ในเครื่องใหม่เลยเราก็สามารถทำได้เลยเพียงแต่ว่าแบตเตอรี่คุณต้องพอสมควร
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยย้ายปุ๊บถ้าแบตเตอรี่หมดก็ไม่ได้ละ แต่อันนี้ก็คือข้อดีก็คือมันต้องผ่าน Wi-Fi
ใช่
ผ่านบลูทูธแล้วก็มีในเรื่องของการเชื่อมต่อที่ง่ายสะดวกด้วย
ใช่
ตอนนี้มาขึ้นมาให้ใส่อะไรครับเฮีย
ในส่วนของนี่นะฮะ password ของ Apple ID
อ๋อซึ่งเฮียก็จะเปิดให้เราเห็นเลย
เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ
<laughs>
ขออนุญาตใส่ก่อน
นะครับ ช่วงนี้ระวังแฮ็กนะโดนแฮ็กง่ายนะไม่โดนฮอนนะ โดนแฮ็ก
โอ้โหมุกเก่า
เอ้ยยังอยู่ปะวะลูกอมแฮ็ก ใช่ไหม
ไม่รู้
เออ
แล้วก็กด sign in
อ่า
นะครับ เห็นไหมฮะจากนั้นก็ทำตาม step เขา เราป้อนไปแล้วนี้เขายังหมุนอยู่นะเห็นไหมฮะรหัสนี้คือยังหมุนอยู่ ตอนนี้รออย่างเดียวเอาละ นี่ต่อเลยเห็นไหมฮะ
อืม
ตั้งค่าแบบด่วน เราสามารถกำหนดการตั้งค่าเองได้
อืม
ตั้งค่าภายหลัง เพราะว่าต้องการความรวดเร็ว นะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้นะครับ กำลังถ่ายโอนข้อมูลนะครับนี้คือนี่เครื่องปลายทางนะดูเครื่องต้นทางครับ ฮะจะขึ้นแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นในส่วนของเวลาเนี้ยเขากำลังประเมินแล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเวลาให้รู้นะครับว่า
อืม
ในส่วนของการคัดลอกข้อมูลเนี้ยจะใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นในส่วนของ อันนี้คือเครื่องต้นทางเนี้ยกำลังถ่ายโอนข้อมูลส่วนเครื่องปลายทางนี้จะเขียนว่ากำลังถ่ายโอนข้อมูลจาก iPad
อืม ก็เรียกว่าทั้งหมดนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับเห็นไหมครับตอนนี้คือเหลือเวลาแล้วแต่ผมว่าอันนี้38นาทีอันนี้27นาที
ก็เลยรออย่างเดียว อืม
อ่าฮะ
ก็ถือว่าง่ายครับเพราะว่าความสะดวกก็คือไม่ต้องเข้า
ใช่
iTunes ไม่ต้องต่อสายแล้วก็ระบบเป็นไร้สายทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งต้องเป็น iOS 12 ขึ้นไป
ถูกต้องครับ
นะครับ
iPhone ก็ทำได้เช่นกัน
นะครับอันนี้ก็คือความสะดวกรวดเร็วครับที่สำหรับคนที่ต้องการย้ายข้อมูลจากเครื่องเก่าไปเครื่องใหม่เนาะนะครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเวลาที่ทำ ย้ายข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเครื่องใหม่ของเราเนี่ยลักษณะของการติดตั้งโปรแกรมเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องต่อ Wi-Fi ไว้อยู่แล้วเพราะว่าในห้องคุณก็มี Wi-Fi อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวเครื่องนี้จะทำการต่อ
อืม
Wi-Fi อัตโนมัติ
อืม
เพราะว่า Apple ID ของเราเนี่ยมันจำในส่วนของค่า Wi-Fi ไว้อยู่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรอจนกว่าการโหลดโปรแกรมแต่ละโปรแกรมเสร็จสิ้นอันนั้นถือว่า
ก็
complete สมบูรณ์
เรียบร้อยหมดก็คือข้อดีก็คือได้ทั้งในส่วนของข้อมูลต่างๆ
ใช่ครับ
แอปพลิเคชันต่างๆแล้วก็ในเรื่องของประวัติ
ใช่ครับ
เรื่องของการใช้งานต่างๆของเราด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อดีเลยเอาละฮะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วด้วยครับ
ใช่ครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
แล้วพบกันทุกวันนะครับเวลา 1 ทุ่มตรงกับ Catch5 IT ครับ
สวัสดีครับ ได้เครื่องใหม่
อืม
เครื่องใหม่
เครื่องใหม่
เย็น
ไปเปลี่ยนคีย์บอร์ดไง
โอ
เออ้เนาะเดี๋ยวก็เหมือนแล้ว
ซื้อใหม่ คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด ไม่ใช่เครื่องนะ